นี้หรอกถ้าคุณไม่ได้มาฟังผมหรือว่าอยู่ในคนที่เขามีขาขึ้นตลอดผมบอกเลยตอนนี้ผมขึ้นจากชีวิตปกติเยอะมาก ถ้าคุณไม่ได้มาฟังผม คุณก็จะไปฟังสื่ออะไรก็ไม่รู้ข่าวอะไรก็ไม่รู้คนรอบข้างจากที่ทำงาน สวัสดีจ้าคู่สวัสดีคนใหม่ครับซึ่งอย่างน้อคอมเมนต์แสดงชื่อเรียนมาได้สวัสดีพี่นิ่มนะฮะเห็นไหม คุณต้องตรวจตาทุกความเชื่อที่คุณได้ยิน ทุกคนพิมพ์มา ชีวิตมันต้องขึ้นอย่างเดียวคุณพิมพ์มา บอกเลยทั้งชีวิตเกิดมา40 50 ปี60 ปี คุณอาจจะไม่เคยเห็นใครพูดอย่างเงี้ยต่อไปไม่เอาแล้วเว้ย คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อผมก็ได้นะมันแล้วแต่คุณนะครับปิวไปห้องท่านยาอีกแล้วเอา <laughs> เมียนขี้แพง หรือภาษาอีสานบอกว่า เจ้ามีสิทธิ์ที่จะบ่เชื่อผมแมนพี่โบกี้นะฮะเจ้ามีสิทธิ์ที่จะบ่เชื่อผมก็ได้เด้ เสียดายแบตเหมือนเอาซาเนี่ยครับพี่สามันแล้วแต่คุณเด้ ถ้าเจ้าเชื่อมาสวัสดีครับคนใหม่ถ้าเจ้าเชื่อว่าชีวิตมีแต่ขาลงเดี๋ยวมันก็ลงเมื่อพ่อเจ้าชีวิตดีขึ้นเดี๋ยวมันก็สิลงต่อไปบ่เอาแล้วอะไรที่ทำแล้วชีวิตมีขาขึ้นสวัสดีพี่ปัญญา ฉันจะทำต่อฉันจะทำต่อและฉันจะขึ้นเสมอชีวิตฉันจะดีขึ้น ในเรื่องของการทำ TikTok ด้วยผมบอกเลยว่า นี่คือแบบ มันปลดล็อกคนเลยอย่าตกภายใต้กรอบความคิดของคนอื่นบ่เอื่อยบ่เอาแมนครับชีวิตขึ้นอย่างเดียวแมนนะฮะไม่ได้ทักทายใครพิมพ์คอมเมนต์มาใหม่เด้อ เพราะการที่คุณใช้ชีวิตแบบนี้บอกเลยคุณโคตรจะเป็นตัวเองไม่ต้องเกรงใจใคร ไม่ใช่ว่าไม่ฟังสังคมแต่ตรวจตาก่อนสุดยอดอีหลีเรียนรู้ลงมือทำแมนพี่พงษ์บอกตรวจตาทุกความเชื่อเจ้าของที่ได้ยินอีหยังมา อย่าไปเชื่อเบิดครับ บางเทื่อมันใส่บ่ได้แล้วกับยุคสมัยนี้คำที่สมัยโบราณเขาบอกแมนครับหลวงที่นะฮะพี่นาขึ้นใช่คำที่สมัยโบราณเขาบอกว่านู่นนี่นั่นเฮ็ดแล้วเหนื่อยหรืออีหยังต่างๆอ่ะ จะต้องตรวจตาทุกความเสื่อก่อนเด้อนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ถามไม่ได้พี่ โชว์ได้ครับโชว์ได้โชว์สินค้าได้ แต่อย่านานนะฮะโชว์สินค้าได้แต่อย่านานแวบๆชีวิตเราต้องดีขึ้นสวัสดีค่ะคนใหม่ครับใช่ครับพิมพ์มาอะไรที่จมลงอย่าหาทำแม่นแล้วอะไรที่มันเฮ็ดแล้วชีวิตมันลงอย่าไปเฮ็ดแม่ ลูกศิษย์เยอะมากใช่ครับแม่บุ้ย เพราะฉะนั้นผมบอกเลยตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็น3แนวคิดเปลี่ยนชีวิตและ3แนวคิด เป็นคนเปลี่ยนโลกว่าจะใช้หัวข้อนั้นเดี๋ยวใช้เนี่ยในอนาคตคีแพงมากค่ะรอครับอาจารย์ขอบคุณหลายครับคีใช่ เพราะฉะนั้นบอกเลย เนี่ยผลลัพธ์เรียนฟรีจากอาจารย์บัณฑิตเพราะฉะนั้นคุณมาเรียนฟรีคุณเอาไปทำด้วยฟังเรียนรู้ดูผลลัพธ์ใช่ครับดีครับคุณมาเรียนฟรีที่หน้าช่องไลฟ์ของผมเนี่ย คุณเอาไปลงมือทำมันจะเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณไม่ใช่แค่กับการทำ TikTok นะบอกอีหลี มันใส่ได้ทุกสาขาวิชาอาชีพเลยพี่เพ่นเน็ตรูทเขามาใหม่โอเคครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณลูกอมนะฮะผม อ่ะสุดยอดอีหลีอ่ะ นาทีทองคำข้อที่2 นาทีทองคำข้อที่2สวัสดีครับลุงโอคนโปรดของจักรวาลลงมือทำค่ะเยี่ยมเลยนะฮะสวัสดีครับลุงโอสวัสดีฮะ ใช่อย่าตกภายใต้กรอบความคิดเห็นของคนอื่นนะครับนาทีทองคำ1 นาทีนะฮะเราจะเริ่มเข้าสู่ข้อ2นะครับผมโอ้ขี้แพงอีหลี นาทีทองคำ1 นาทีหาไซได้แบบนี้หาไซได้คู่กันล้อรอสวัสดีครับพี่แอน <laughs> น้ำเฮียคู่กันล้อรอเมียนว่าเอ้ยรอสุดได้ติ๊กตอกแล้วอ๋อเปลี่ยนแว่นใช่ไหมเปลี่ยนแว่น น้ำเฮียวาซานเปลี่ยนแว่นใช่ไหมเดี๋ยวเด้อ โอเคเมื่อกี้ไม่เอาน้ำเฮียเว้ย เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาทิชชู่นะฮะ CF คนในบอร์ดได้ครับขออนุญาตไปเอาทิชชู่ น้ำมันเหี่ย <laughs> สุดยอดเลยครับเยี่ยมค่ะความรู้ทั้งนั้นแป๊บหนึ่งเด้อ มาแล้วมาแล้ว นาทีทองคำคู่ยังนี่ เขินไหเบิ้งเนี่ยสักหลังงามค่ะคู่ขอบคุณหลายๆครับนาทีทอง โอเคแมนแล้วครับผมเดี๋ยวน้ำเฮียน้ำเฮีย แป๊บหนึ่งเด้อ โอเค ใครที่ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเมื่อกี้พิมพ์มาใหม่ขอบคุณสติกเกอร์รูปหัวใจครับผมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับแมนแล้ว คักอีเลีย แว่นใหม่โอ้แว่นนี่ขึ้นรอใช่ไหม <laughs> ห่อนว่าค่ะนิดนึงครับพี่เนยแต่ว่าเสือตัวนี้ใส่ดีดีครับผมนะฮะใส่ดีอีหลีสีแดงมากแห้งครูขวัญสวัสดีคนใหม่ค่ะใช่สวัสดีค่ะครูอิดี้เพิ่งเข้ามาค่ะโอเคฮะบางครั้งคอมเมนต์เมื่อกี้ไม่ทันขออภัยเด้อ อีกขี้แพงจริงใช่อีก20 วิ20 วิ คอลลาเจนหมดแล้วค่ะ ใช่ครับ อันนี้มันเป็นคอลลาเจนแต่มันเป็น pure คอลลาเจนครับแต่ที่มันเป็นสีส้มมันเป็นพี่กินด้วยเนี่ยไม่ได้ฮะ <laughs> อ่านบทท่าน คอลลาเจนอันนั้นมันเป็นวิตามินซีครับที่มันเป็นสีส้มครับพี่เนยแต่อันนี้แหละคือคอลลาเจน pure คอลลาเจน นะฮะของแบรนด์ดารา ได้ครับผมห่วยคือเฮียปะ เฮ้ยผู้ใดอยากได้แว่น CF ว่าไงน้องต้า คู่ขาสุดยอดนะครับรอเพิดโพดเพิดโพดโพ <laughs> ขี่แพงทุกวันตาตานะครับสวัสดีทุกคนลงห้องสวัสดีครับคนใหม่ฮะลูกสีคุยดีขาขึ้นทุกคนครับเยี่ยมเหมือนนักร้องคาเฟ่ห้วยเหมือนตั้งแต่คุยดีแบบรอยอดเยี่ยมเลยครับผมสวัสดีผึ่งลงไหลเยี่ยมและมีเพชรนะครับแบนตาที่มาขอบคุณครับสวัสดีรสชาติก็เหมือนน้ำเปล่าฮะ ยกแก้วเท่มากขอบคุณหลายๆครับรสชาติเหมือนน้ำเปล่าเนี่ยเป็นเพียวคอลลาเจนนะฮะไม่คาว แต่ผมไม่ได้ขายนะซื้อมากินเฉยๆเยี่ยมเบิร์ดเวลาสวัสดีวิธีจอบโอเคเบิร์ดเวลาพิมพ์มาพร้อมพร้อมพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลยนะฮะไม่ต้องพิมพ์คำว่าหมดเวลามานะพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลย เราจะได้เริ่มเข้าสู่ข้อสองสูตรมารอข่าวแถรอกว่ารอคืนก็ตอนไหลครั้งแรก <laughs> แม่นแล้วครับผมเทแห้งแมนช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองซ่อมเบิงอยู่เด่นนะครับพร้อมโอเคบางครั้งอ่านไม่ทันจริงๆแม่นอะไรจะมาจึงทุกวัน <laughs> อ่านมาตัด พร้อมพี่แดงบอกโอเค เห็นไหม คนเรามันต้องพัฒนาตัวเองทุกคนเห็นไหมการที่คุณไลฟ์สดขึ้นทุกวัน มันสิหล่อขึ้นมันสิดูดีขึ้นอันนี้เรื่องจริงสวัสดีครับพี่เล็กจากเบลเยียมขอบคุณหลายครับเหมือนใครเหมือนอาจารย์บัณฑิตนั่นแหละไปเบิ่งตัวอย่าง ไปเบิ่งเลย5 ปีย้อนหลังนะ เบิ่งบ่ได้แก้วไหว้ขายครับขายหวนขายทุกอย่าง พร้อมนะครับครูอ่านเก่งครับขอบคุณครับผมมีกระแต ซื้อถึงบอกพี่เพ่นพร้อมมีออร่าขึ้นแมนแล้วครับผมอาจารย์บัณฑิตยังโคตรหล่อนึกว่าซุปตาครูอิดดี้ก็จะเป็นแบบนั้นแหละต่อไปกล้ามก็จะใหญ่หน้าใสนะฮะได้กินอะไรดีๆนะฮะแล้วก็เจอลูกศิษย์ดีๆทุกคน <laughs> แว่นตากับทรงผมเขากันขาวขอบคุณหลายๆฮะอันนี้เป็นคอลลาเจนใสนะ ก็เหมือนน้ำเปล่าแหละเป็นเพียวคอลลาเจนบอเก็บแว่นให้คู่ใส่แหนนะครับรวยรวยรวยแม่ปุ้ยก็สวยขึ้นแม่ไล่งานพี่ต้นมาแล้วนะครับผม นะครับรอขืนแม่รอขืนคู่แอนบอกนะครับผมงามขืนแม่รวยขืนพร้อมเด้ต่อไปก็สิรวยนะครับมันรวยแล้วซุมือนี้นะครับผมสวัสดีพี่แอนครับผมเห็นไหมอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ นะฮะโอเคขึ้นสไลด์ที่2นะฮะ ขึ้นสไลด์ที่2ขี้แพงผู้ใดสิมาบอกเจ้าแบบนี้สอนจากตัวอย่างที่ทำได้จริง สวัสดีคุยดีสุดรอสวัสดีฮะ โอ้โหโคตรรอข่อยมากคักสีนี่จัดไป พร้อม <laughs> แคปจอแคปจอเดี๋ยว หน้าใสเหมือนคอลลาเจนเลยใช่ ท่านี้ดีกว่า ขันนาฬิกาขาคุยได้นาฬิกา อยู่ฟอนละปัง รอที่สุดใน TikTok แล้วพี่น้องรอที่สุดใน TikTok แล้ว ผู้ใดสิมารอซัมคู่อินดีสวัสดีครับพี่ทิพย์นี่ แคปหน้าจอและพิมพ์มา แคปหน้าจอและพิมพ์มาทุกคนพร้อมสุดรอแมนครับผมพร้อมสุดรอเปลี่ยนตัวเองข้อ2เปลี่ยนสากหลังกับง่ามพักจัดไป เปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่มีใครทำได้มาก่อนเก๊กรอมาขอบคุณหลายๆฮะติดตามอาจารย์บัณฑิตเหมือนสวัสดีค่ะคนใหม่เหมือนกันเห็นคุยดีโดยจ้าห้วยพี่อิ๋วเห็นอยู่ใส่ขอเท่ๆอีกจักรอบในจากคู่ได้ครับแม่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีสุดเยี่ยมแล้วจะรอสีสดใสพี่ต้นบอกพร้อมนะฮะแคปจอเลยพี่มา แม่นหยังแฟนคอยคือบอ อะไรเนี่ยแม่นหยังแฟนคอยคือบอใส่จังซีเอา เอกด้วยรอขอบคุณครับผมนะฮะพิมพ์มาพิมพ์มา มันไม่มีใครมาบอกคุณแบบนี้หรอกใน TikTok มันบ่มีไผมาบอกเจ้าแบบนี้ดอกครับพี่น้องอีหลี เรื่องจริง เปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่คืออะไร บอกเลยถ้าคุณจะเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนจะเปลี่ยนโลกได้ นั่นคืออะไร นั่นคืออะไรนะฮะ การที่คุณจะเปลี่ยนโลกได้เปลี่ยนประเทศไทยได้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนฮะ คุณถึงจะสามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้ ถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองไม่ได้คุณฟังดีๆนะ ถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ รักษาความมีชีวิตชีวาความเป็นกันเองไว้คุณดีมีมากกว่าทุกคนขอบคุณหลายครับพี่พงศ์ครับแมนครับ ถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองไม่ได้คุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ฮะ ผมบอกเลยอะไรที่คุณส่งออกไปมันมาจากในตัวคุณทั้งนั้น คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพื่อนคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรใหญ่ๆเปลี่ยนนิสัยตัวเองก่อน มันเปลี่ยนทั้งหมดมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนนิสัยทุกคนการที่มีเป้าหมายเหมือนอาจารย์บัณฑิตน่ะถ้าอยากเป็น conductor ระดับโลกถ้าแบบมี mindset แนวคิดที่มันเล็กๆอ่ะ ใช่มันเปลี่ยนโลกไม่ได้มันเป็น conductor ระดับโลกไม่ได้คุณ get ปะสวัสดีครับพี่นาค ตัวเองใช่ การที่จะเป็น conductor ระดับโลกได้มันต้องเปลี่ยนโอ้โหบางครั้งก็ไม่อยากจะเปลี่ยนหรอกแต่ว่าเป้าหมายมันใหญ่อ่ะ อาจารย์บัณฑิตเลยเป็น conductor ระดับโลกไงแล้วจะมีคนไทยกี่คนที่ทำได้ get ปะ แล้วพอดูทีนี้พอดูผลลัพธ์ของอาจารย์บัณฑิตเนี่ย โหเพราะงั้นผมเอาแบบนี้เลยผมเอาแบบอาจารย์เลย เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทั้งข้างในและข้างนอกข้างในคือ mindset จิตวิญญาณข้างนอกคือร่างกาย โอเคครับพี่แซคครับผม get ปะ เปลี่ยนข้างนอกคือร่างกายพลังงาน energy ผมบอกเลยมันจะไม่มีใครมาสอนคุณแบบนี้ คุณต้องเปลี่ยนถ้ามีเป้าหมายใหญ่ถ้าเป็นอยากเป็นคนที่แบบผมบอกเลยนะคุณบอกกับตัวเองเลยว่าคุณจะเป็นคนแรก ที่รวย ของตระกูล คุณรู้ป่ะใครผมได้ยินคำนี้ผู้ลุงผู้ชิตาพูดมาหลายปีแล้ว แต่มันบอ get มันบอเข้าใจถึงมา get ตอนนี้แหละฟังมากกับ 2-3 ปีเลยเด้ สวัสดีครับพี่เพชรอนุญาตมาเสนอหน้าได้ครับผม พิมพ์มาคุณจะเป็น อะไรล่ะครับบอก คุณเคยเห็นตระกูลตัวเอง ผมกล้าพูดเลยนะสวัสดีค่ะเพราะผมไม่มีความคิด mindset ใครมาคุมหัวผมทั้งนั้น ผมสิงอาจารย์บัณฑิตแล้ววันนี้ คุณพูดไปเลยนะถ้าตระกูลกอไก่สระอู ยังไม่มีคนที่รวยหรือคนที่ประสบความสำเร็จ เราฉันผมกอไก่สระอูจะเป็นคนแรกของตระกูลที่ทำให้ดู สวัสดีครับพี่มาลีเก็ตยัง โอ้โห ฟังยินเดียวลูกของมันครับแม่ มันไม่มี ใช่เปลี่ยนไหมใช่มันไม่มีใครมาบอกคุณแบบนี้หรอกจริง การที่คุณมีเป้าหมายใหญ่ขนาดนี้คุณดูสิจะเป็นคนที่รวยคนที่สำเร็จของตระกูลเรา ของครอบครัวเรา ถึงแม้มันยังไม่มีใครทำได้นะ ฉันจะเป็นคนแรก ของวงตระกูล เดี๋ยวทำให้ดู คุณพูดกับตัวเองทุกวันพูดกับตัวเองทุกวันและรักษาระดับพลังงานมาที่ห้องนี้ห้องผมทุกวัน มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ เพราะคุณได้เปลี่ยนทุกอย่างไงฮะคุณเปลี่ยนทั้ง mindset ใช่ค่ะเข้าใจแล้วนะคะถ้ายังไม่มีใครทำใช่ครั้งแรก ใช่ครับคุณบูเกะ ถ้าคุณมองแต่รอบตัวคุณคุณจะไม่เห็น สวัสดีครับคุณดี้สวัสดีครับคนใหม่คอมเมนต์แสดงชื่อเล่น เพราะสิ่งที่ผมบอกคือผมทำได้แล้ว และผมรู้ว่าอนาคตมันเป็นแบบไหน และผมทำได้ ทุกคนก็ทำได้ สวัสดีครับครูนางสวัสดีครับคุณพี่ปุ่มเราแค่ต้องรักษาระดับพลังงาน สวัสดีครับพี่พิมพ์ใช่เงินหาง่ายฉันสะกดจิตตัวเองใช่โอ้โหวันนี้สอนแพงเว้ยสวัสดีครับพี่นาเอนะสวัสดีครับพี่บัวแคนาดา สอนเหมือนครูลุงสอนเลยเนาะ คุณว่าไหม ใช่คุณเป็นคนแรกที่เสนอหน้ารับพลังงานจากใช่ไหมใช่ครับสวัสดีพี่อ้อสอนเหมือนครูตีตาสอนเลยเนาะ ว่าไหมเหมือนกันอ่ะ <laughs> เหมือนกันจริงๆนะครับ สวัสดีค่ะคนใหม่เดี๋ยวต่อไปจะไปสอนในแพลตฟอร์มสีฟ้าแล้ว มันจะได้พูดอะไรเยอะกว่านี้ไปนอนแล้วนะครับโอเคฮะ พลังงานบวกใช่นะฮะ และบอกเลย ผู้ชายที่จะออกมาพูดสอนในเรื่องกฎแบบนี้ผมบอกเลยมีโคตรน้อย ฟังให้ดีนะ เพราะทำไมเพราะผู้ชายตรรกะเยอะความคิดเยอะอีโก้สูง คุณเลยไม่ค่อยเห็นผู้ชายโอเคครับพี่น้อย คุณเลยไม่ค่อยเห็นผู้ชายที่ออกมาสอนเกี่ยวกับแบบนี้ โอเคป่ะ ผมอยากเป็นคนนั้น สวัสดีครับพี่นัตโตะเป็นเหมือนอาจารย์บัณฑิตนะ และผู้หญิงจะครองโลกคุณฟังดีๆนะ ผู้หญิงจะเป็นผู้นำคนในอนาคตผมพูดแล้วพูดอีกและผมก็เชื่อ The Secret ใช่ ผู้หญิงจะเป็นผู้นำคนชอบเบาเล่าน้ำเข้าใจง่ายขอบคุณหลายๆครับชอบผู้ชายแบบนี้ค่ะเนี่ย <laughs> ครูยี่ทำได้ขอบคุณครับและผู้หญิงจะเป็นผู้นำคนในอนาคตเพราะผู้หญิง เริ่มต้นด้วยความรัก พูดจริง ตื่นมารับพลังงานดีๆใช่และ 100% ลูกศิษย์ครูอิดดี้ ทั้งในคอร์สแล้วก็มาเรียนฟรี เกือบ 100% เป็นผู้หญิง ใช่ครับลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตพูดบ่อยมากค่ะใช่ครับ จะดอกอีหลีครูทำได้จริงค่ะขอบคุณหลายๆครับ กับ100 คน90 คนเป็นผู้หญิง80 ถึง 90 คนเป็นผู้หญิงและผู้หญิงจะเป็นผู้นำคนในอนาคตผู้หญิงขายของเก่งผู้หญิงชอบเอาหน้าออกกล้องผู้หญิงจะเป็นผู้นำครอบครัวผู้หญิงหารายได้ผู้หญิงขายออนไลน์ยอดเงินเข้าเดือนหนึ่งเป็นล้าน นี่คือโลกยุคใหม่ นี่คือโลกยุคใหม่ ผมบอกเลยใครที่เป็นผู้หญิงนะคุณมีแฟนคุณชวนแฟนมาฟังผมเนี่ย ผู้ชายมันจะเริ่มต้นไม่ได้ตรรกะเยอะ อีโก้อยู่ในหัวมันเยอะ <laughs> อยู่ในหัวเขาเยอะขออภัย <laughs> แล้วผมก็เพิ่ง get วันนี้คุณโลป่ะ น้องต้าจะเป็นสำหรับของครอบครัวเพิ่ง get จากอาจารย์ที่บัณฑิตพูด เป็นความจริงอีหลีป่ะ เพราะ1 บวก 1บางครั้งเข้าใจ200ขอบคุณครับแมนอีหลีครับครูพูดถูกใจมากครับผมก็เป็นผู้นำความคิดครูใช่ครับเพราะ1 บวก 1บางครั้งมันอาจจะเป็นมากกว่า2ก็ได้แต่ผู้ชายมันจะบอก2 2 2อย่างเดียวตรรกะมันเยอะ ต้องหาเมียเพิ่มมันเยอะซะแล้วแม่นครับผม แต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนเป็นแบบนั้นโลกยุคใหม่ค่ะสวัสดีพี่จุ๋มฮะ ผู้ชายที่มาติดตามผมคุณสุดยอดมากเพราะคุณคือซุปเปอร์แมนหาน้อยมากๆ เราคือคนที่จะเปลี่ยนโลกที่จะแบบก้าวตัวเองไปข้างหน้านะ <laughs> ที่อยากเพิ่ม <laughs> เยี่ยมค่ะใช่ นะฮะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าผู้ชายที่มาชมผมเนี่ย ไม่ถึง20คนประมาณ10 ถึง 20คนนี่แหละ คุณเป็นคนที่โตได้แน่นอนคุณเป็นคนที่แบบยอมรับเรียนรู้อะไรใหม่ๆโตได้ในอนาคต ใช่น้องเดีย รอดมาได้ครับคุณอีดีใช่ <laughs> เราคือผู้กล้า ผมกับพี่เควินแล้วก็ใครอีกผู้ชายหลายคนน้องเพชรเนี่ย น้องเพชร น้องทีแล้วก็ใครอีก นะฮะหลายคนผู้ชายอ่ะ สวัสดีครับคนใหม่เราคือผู้กล้าลองเชื่อดูค่ะแล้วคุณจะทำได้ใช่พี่พิมพ์เก่งใช่รวยกับครูใช่เราคือผู้กล้า <laughs> ใช่ครับครูผู้ชายน้อยมากเลยนะ ก็จะผ่านความคิดเห็นของตัวเองมาได้จริงๆอันนี้พูดตรงเลย สวัสดีครับพี่รายานะฮะแล้วก็น้องเอกด้วยอยู่คนหนึ่งจากประเทศลาวอีหลีอันนี้เรื่องนี้อีหลีนะครับ เป็นเรื่องจริงกันเลยทีเดียวอ่ะนะฮะนี่คือข้อ2ถ้าเราอยากเปลี่ยนตัวเองมันจะรวยกันใหญ่อาจารย์บัณฑิตชมลูกศิษย์ผู้หญิงแมนครับผมผีพ่วงครับผมนะฮะเชื่อครูค่ะพี่เอกจัดไปครับใช่ครับครูนะฮะน้องเทียว นะฮะเปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเชื่อง่ายๆบ้างก็ได้ท่านชาย ใครที่มีแฟนนะแฟนบอกยากไปลากคอมาฟังห้องครูอิ๊ดดี้นะใช่ผู้ชายจะคิดแบบนั้นแหละครับผมแต่ไม่ใช่ทุกคนแต่ก็มีบ้างผมเชื่อครูทุกอย่าง <laughs> แมนครับเนี่ยทำตัวเป็นพี่เควินนี่ครับเชื่อทุกอย่างเลยนะครับไม่มีอีโก้ไม่มีตรรกะอะไรทั้งนั้นบอกอะไรลงไปทำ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 อย่างเดียวเห็นไหมผลลัพธ์ มันเลยออกมาสุดยอดไงทุกคน อันนี้เรื่องจริงนะบอกเลยอย่ามีอีโก้โดยเฉพาะผู้ชาย อย่ามีอีโก้อย่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้นำนะฮะ เป็นผู้นำได้แต่ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ปรับอะไรใหม่ๆโลกมันเปลี่ยนแล้วทุกคนนะฝากเตือนผู้ชายทั่วโลกด้วย ถ้ามีแฟนบอกยากงอนไป1 เดือนเมียนครับผมนะฮะส่วนใครที่อยากมีครูอิ๊ดดี้เป็นแฟนก็ทักมาได้โสด <laughs> สวัสดีครับครู งานขายตัวเองก็มา งานขายเจ้าของก็มา <laughs> โอ้ยสุดยอดอีหลี นะฮะเชื่อค่ะถ้าครูบอลอยากที่ให้นอนนอกบ้านเนี่ย <laughs> งานขายเจ้าของก็มานะครับบอเดอร์พี่เพชรบอกนะฮะ มีการหยอดอีกแล้วนะฮะมีการหยอดอีกแล้วนะฮะ <laughs> มาเรียนรู้ของครูประจำค่ะพี่แดงบอกสุดยอดครับน้องเดียบอกนะครับผมอีโก้สูงแต่เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับเยี่ยมครับผมนะครับครูเควินโสดแม่นวะครับครูเควินโสดลูกสอง <laughs> หยอกหยอกนะครับฮะโสดใช่โสดอีหลีนะครับผม เรื่องผู้หญิงทำได้ดีกว่าผู้ชายค่ะใช่ครับผมโสดโปรโมททุกวันแม่นโปรโมทสมือได้นี่โสดจริงเนี่ยอยู่ห้องคนเดียวเนี่ยขายความรู้เขาครูเหรอ คุยที่โสดนะทุกคนใครที่ยังไม่รู้นะฮะอ๋อโหดนะฮะ นะครับชอบเสียงครูฮะขอบคุณหลายๆครับโสดอีหลีเนาะเนี่ยอยู่ห้องคนเดียวเนี่ยจะให้อยู่กับใคร <laughs> เลยก็ดูดีอีหลีนะครับฮ่าวีเคบินหัวนะฮะ ใช่สวัสดีค่ะคนใหม่สวัสดีฮะ นะฮะ เดี๋ยว แถวนี้คือมีแต่คนโสดแท้ว้ายสร้างบาแถวน้องตาอยู่ข้างๆเด้อเห็นบ่ <laughs> อะไรเนี่ยกูว่าผมมีอีโก้บ่ครับจังวาคือกันเด้ออันนี้ก็ได้ <laughs> สวัสดีครับพี่อันคนใหม่เข้ามาจ้าจัดไปฮะโสดสนิทบ่คู่ห้วยสนิทอีหลีล่ะเนาะโสดสนิทอีหลีล่ะเนาะเห็นไหมโสดจริงเด่นนี่แน่ แต่ <laughs> ผู้หญิงทองไม่ลงเกิด <laughs> ปล่อยให้กูโสดไปตลอดกาลไม่สร้างวานเขามีสเปคอยู่เขามีสเปคอยู่ <laughs> โสดด้วยกันเด้อเย็นๆถ้าใครอยากเป็นสเปคครูอิ๊ดดี้นะฮะต้องรักการพัฒนาตัวเองบอกแค่นี้แหละ คุณได้รักการพัฒนาตัวเจ้าของเองเขาตากรรมการ <laughs> ยีดีก็ขายตัวเองซะงั้นนะฮะรอขอบคุณหลายๆฮะอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันนะฮะโสดนะคะเนี่ย ไว้จังไหนว่างสั้นนะฮะพี่แต่คนโสดนะสเปคแม่แบบใดมีล่ะเนาะ <laughs> กูบรีบใช่ นาทีทองคำ รอบสุดท้าย1 นาที โสด1 วันเนี่ยโสด1 วันจังไดโสดมาหลายปีแล้วเด้นี่ ว่าจังสั้นว่าจังสั้นขับคู่เมียโสดสลับล่างครับผมไปตรงอันดอกลูกเคยครับแม่โสดจนเป็นตำนานแน่วาสนาทีทองคำนะฮะมีแต่คนโสดตัวนี้ <laughs> นาทีทองคำพิมพ์อะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนครูอินดี้สอนดีเก่งนะฮะมื้อนี้ผมเครียดให้ครูหลายครับเพราะครูรอกับผมเนี่ยสร้างว่าแถวโสดซุมือนะครับผมแม่นแล้ว บอกเลยว่าครูอินดี้ทั้งโสดทั้งหล่อนะฮะสอนดีด้วย แล้วอีก30วิเกี่ยวก้อยกันค่ะโอเคคู่รอขอผู้เล่นไลน์ฮะเห็นไหม เนี่ยรอเพื่อทุกคนนะเนี่ยรอเพื่อทุกคนนะเนี่ย ข้อ3ยิ่งคีแพงสวยเลือกได้ครับ พูดไปพูดไปแต่ละคนนะคะคู่โสดเมียนะครับ คู่โสดครูอินดี้รอสอนดี จังซี่ก็ได้นะครับเบาได้เบิร์ด ได้เบิร์ดเลยนะที่ทองคำบอกเลยมันมีคนใหม่ตลอดเสียงกุญแจดังเนี่ย ฮะที่คอลลาเจน เสียงกุญแจดังโป้งล่าง <laughs> เพลงอีหยังฟังอยู่เบิดมือ อีดี นี่ผมจะเปิดเพลงนี้ให้ฟัง เสียงกุญแจดังโป้งล่าง <laughs> ใครเคยได้ยินเพลงนี้บ้างผมโคตรฮาเลย อีหลี กับอะไรอ่ะรถขายรถมอเตอร์ไซค์สวัสดีพี่เอ๋ยบาวนี่ฮะ <laughs> คุยสนุกอีหลีผู้โสซ้อมดีอารมณ์ดีอีหลีนะครับผมขอบคุณหลายๆครับยิ้มเก่งขอบคุณครับผมนะเต้นล่อเลยแมนวะ <laughs> เบิดเวลา ครูสอนสนุกชัดเจนพี่แดงขอบคุณหลายๆครับรอครับลูกขอบคุณครับ พิมพ์มาหมดเอ้ยไม่ใช่หมดเวลาพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมมาหมดเวลาเลยเด้มือนี้รับมูหมดเวลาเลยเด้คู่คักคักเมนขอบคุณดอกกุหลาบด้วยครับเด้อ หมดเวลาพิมพ์พร้อมมา มือนี้เงินเดือนออก นะฮะเงินเดือนออกผู้ใดอยากเปย์คุยดีเปย์ได้เด้อ กูต้องโดนนั่นแหละโดนอะไรเหรอ ใครจะเปย์คุยดีจะเปย์เรือยอชต์จะเปย์แหวนเพชรนะฮะรถตุ๊กตุ๊กก็ได้นะทุกคนพร้อมๆพี่แดงนะฮะน้องเพชรบอกเนี่ยเอาอ่านมาทันโอเคครับพี่ต้นครับผมอ่านไม่ทันขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบครับ ความคุยดีผมมีเงินเดือนเด้แต่ว่านำความรู้มาสอนทุกคนเนี่ยเหมือนคู่นี่แหละ นะฮะมาความรู้มาสอนทุกคนอยากให้ลูกศิษย์เก่งอยากให้ลูกศิษย์ดังนะฮะใครเงินเดือนออกเปย์ครูอิดดี้ได้ขอบคุณสติกเกอร์ดอกกุหลาบหลายๆด้วยครับเด้อ เตรียมแคปเตรียมแคปพี่น้องเตรียมแคป ใครจะส่งเรือยอชต์ปราสาททองคำ เปิดเพลงยังอ่ะสวัสดีทุกคนที่เอ๋ยบาวนี่นะครับเปย์แบบนี้แทนค่ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณปุ่มไลค์ครับผม ครูอิดดี้ไม่มีเงินเดือน เปิดเพลงเตะพี่นางพร้อมไหม จะมีคนเหรอจะมีคนส่งของขวัญใหญ่นะฮะแอดมินพร้อมแอดมินพร้อมแคปแล้วนะครับเติมเงินก่อนเลยได้ครับผมเนี่ยบอกเลยที่จะบอกข้อ3เนี่ยมันคีย์แพงมากนะฮะดินเอืองออกไปเปย์ได้จ้าโอเคครับผมเอาแหวนเพชรคู่เอาอ่านคอมเมนต์อะไรคู่คืออ่านคอมเมนต์ผมเนี่ยอ่านแล้วมันอ่านมาท่านครับผมมันเร็วโพดมันหายไปเลยเห็นแล้วนะครับน้องเพชรนะฮะเห็นแล้ว ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เงินอะ โอเคขึ้นข้อ3 เนี่ยนะ ใครจะส่งอะไรมาเตือนกันก่อนนะ จะได้แคปทันแอดมินจะได้แคปทันใครจะส่งลูกตุ๊กตุ๊กหรือปราสาททองคำมาก็ได้ <laughs> อ่ะข้อ3มันจะไม่มีใครมาบอกกับคุณแบบนี้ ไปเป็นครูโค้ชให้หมดเบิ้งซุ่มก่อนนะ พร้อมเปย์ไหมล่ะทาอยู่ โอ้โหคุณแบบรอ ขอบคุณจากน้องที่ครับผม น้ำ <laughs> ลายน้ำมูกไหล จงไปเป็นครูโค้ชให้หมดนี่โคตรเท่เลย ยืนเหมือนท่าซูเปอร์แมนขอบคุณ กล่องของขวัญจากน้องทีมากๆเลยนะฮะท่านแล้วขอบคุณครับหลวงตาแคปทันเยี่ยมเลยฮะสวัสดีทุกคนนะฮะ เห็นเท่ไหม <laughs> แค่จออะไรกับเต้น บาสเท่ขอบคุณหลายๆฮะเห็นไหม จงไปเป็นครูเป็นโค้ชหมดใช่รอก่อนล่วงแมนแล้ว แคปท่านขอบคุณครับ คืออะไร เป็นแล้วค่ะอะไรเนี่ยเป็นแล้วค่ะของใหม่โอเคเป็นครูโค้ชให้หมดเยี่ยมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีคนใหม่โจทย์ค่ะเยี่ยมขอบคุณดอกกุหลาบท่าเต้นค่ะขอบคุณนะครับจงไปเป็นครูให้หมดใช่อ่ะขึ้นมา น้ำมูกไหลเว้ย ต้องใส่เป็นบัตร ฝนตกไม่เป็นไรน้ำมูกไหลตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ก็ดีขึ้น ผมบอกเลยนะ ข้อนี้โคตรแพง เอาหายไปไสพี่เนียม มันจะไม่มีใครมาบอกคุณแบบเนี้ย เพราะคนไม่เข้าใจ เยี่ยมเลยน้องต้าไปเป็นครูใช่เพราะคนไม่เข้าใจคิดว่าครูโค้ชคือ สวัสดีครับพี่พร เป็นคนที่แบบ ยังไงล่ะ ได้ครับน้องเดีย ยังไงล่ะ เพราะมันเคยมีข่าวเกี่ยวกับไลฟ์โค้ชนู่นนี่นั่น คนเลยตีความแบบนั้นไปหมดแต่คุณฟังดีๆนะคุณฟังดีๆนะสวัสดีครับพี่ออดี้ คำว่าครูโค้ช ไม่จำเป็น ต้องเป็นข้าราชการ โอเคครับพี่หนุ่มครับสวัสดีน้องเพชรฮะ เป็นแล้วจ้าเยี่ยมเลยฮะ ฟังดีๆคำว่าครูโค้ชไม่ต้องเป็น ครูจากข้าราชการเท่านั้น มันไม่มีใครมาพูดกับคุณตรงๆแบบเนี้ยอย่าโลกเก่า อย่ามีอีโก้ อย่ามีตรรกะเยอะ ฟังต่อ ไม่จำเป็นต้องเป็นครูในราชการเท่านั้นไม่ต้องจบปริญญาสวัสดีครับพี่กุ้ง ไม่ต้องจบปริญญาจากครุศาสตร์ไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพใดๆทั้งนั้น สวัสดีค่ะคนใหม่ คุณฟังดีๆนะ ส่วนไอ้คนที่มันไม่เก็ตไอ้คนที่เขาไม่เก็ต คนที่มีตรรกะพี่ดินโอเค คนที่มีความคิดเก่าๆโลกเก่า มันจะบอกเอ้าไหนยังเป็นครูขอดูใบนู่นนี่ซะหน่อยดิขอดูวุฒินู่นนี่นั่นหน่อยดิ โลกเก่า ครูโลกใหม่คือครูออนไลน์ทุกคน และทุกคนนั่นแหละครับคือครูทุกคนเกิดมาเป็นครูอยู่ในตัวอยู่แล้ว